ตรงนี้เป็นวังศิลานะทุกคน แล้วก็เหมือนกับสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ มีหลายจุดเลย ตรงนี้จะเป็นสะพานไม้ ช่วงนี้น้ำจะน้อยหน่อยนะครับ ข้างบนจะเป็นหลายวังเลยนะครับ สามารถเดินไปชมบรรยากาศได้ แต่ตรงนี้ลมเย็นดีมากเลย